แปลกใจ ตัวเราเสียจริงเหตุใดผู้หญิงเขาจึงไม่อยากเลี้ยวมอง ทั้งทั้งที่ผมก็ไม่หยิ่งจองหอง แต่หญิงไม่มองมันแปลกใจเสียจัง ผ่านมา ลงเรียนชั้นใหญ่ จบแปดปีปลายวิทยาลัยบางขวาง ซ้ำยังมีฉายาว่าเด่นตารางแม้ช้ำใจเสียจังผู้หญิงยังไม่อยากมองทั้งทั้งที่ผมก็เป็นชายเต็มตัวเรื่องไฮโลโปทัวอีกไพ่เพละพอง ฝิ่นกัญชาและสุรายาดองผมนี่กล้ารับรองว่าเรียนมาจบครบครัน หากหญิงคนไหนไรคู่ ก็จงตรองดูแล้วรีบติดต่อกับฉัน ถึงราชาเดียวจะไม่ทันการเพราะคนอย่างฉันใครๆก็อยากได้เอ่ยคุณสุภาพสตรีที่เป็นสาวแก่แม่ไม้ทั้งหลายครับคุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่ต้องการเลือกคนดีๆเช่นผมแต่ก็ยังหาไม่ได้ถ้าเช่นนั้นแล้วก็โปรดฟังทางนี้ให้ดีๆบัดนี้มีชายที่ดีเลอเลิศคนหนึ่งพร้อมแล้วที่จะให้คุณเลือกโปรดจองด่วนเพราะมีจำนวนเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยไม่ต้องชำระเงินล่วงหน้าหรือผ่อนส่งใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่คุณนำทองหยองเงินกระเป๋าหนักๆติดตัวมาด้วยในวันสมัครเท่านั้นผมก็จะรับสมัครคุณเป็นคนแรกแล้วคุณก็จะได้ชายที่มีปริญญาพ่วงท้ายถึงสิบประการคือหนึ่งเถสองพองสามจับยี่กีสี่ไฮโลห้าโปหกถั่วเจ็ดน้ำเต้าแปดเต๋าเก้าฟินสิบกัญชา หากหญิงคนไหนไรคู่ ก็จงตรองดูแล้วรีบติดต่อกับฉัน คือรอช้าเดียวจะไม่ทันการเพราะคนอย่างฉันใครๆก็อยากได้เออ